สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรา ที ไอ ซี ไทยรีเสิร์ชจากวิทยาลัยการอาชีพท่าแซะ อาชีวศึกษาจังหวัดชุมพรค่ะ ดิฉันนางสาวปริยาพรนาคประดิษฐ์ค่ะ
ดิฉันนางสาวปรียาน้อยถึงค่ะ
กับผมนายกิติคุณแซ่จิ้วครับ
พวกเรามานำเสนอแผนธุรกิจ ลูกชุบทุเรียนภายใต้แบรนด์เรียนชุบ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
แนวคิดและความเป็นมาของธุรกิจนะครับ ทุเรียนเป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นราชาแห่งผลไม้ ที่ชาวจีนเชื่อว่าเป็นของบำรุงร่างกายชั้นเลิศ อุดมไปด้วยวิตามิน A B C มีโปรตีนและแร่ธาตุหลากหลายชนิด ได้รับการบันทึกในตำรายาโบราณของชาวจีนนะครับ
อำเภอท่าแซะนะคะเป็นพื้นที่ที่เหมาะสำหรับแก่การปลูกทุเรียน เนื่องจากมีดินมีน้ำที่อุดมสมบูรณ์ อำเภอท่าแซะมีพื้นที่ที่ใช้ปลูกทุเรียนมากกว่า หนึ่งร้อย ไร่ และมีหลากหลายพันธุ์ อาทิเช่น ก้านยาว หมอนทอง พวงมณี เป็นต้นนะคะ ทุเรียนเป็นผลไม้ที่มีความต้องการต่อผู้บริโภคสูง ทางเราจึงได้คิดค้นการผลิตลูกชุบทุเรียน เพื่อ เอ่อเผยแพร่เอกลักษณ์ความเป็นขนมไทย และความสวยงามแบบฉบับของคนไทยค่ะ
ที่ตั้งของสถานประกอบการของกิจการนะครับ อยู่ที่วิทยาลัยการอาชีพท่าแซะ สองสี่ห้าทับหนึ่ง หมู่สี่ ถนนเพชรเกษม ตำบลหงเจริญ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพรครับ
ลักษณะธุรกิจ เป็นธุรกิจที่ผลิตและจัดจำหน่าย ระยะเวลาการก่อตั้ง พวกเราเป็นธุรกิจใหม่ คาดว่าจะก่อตั้งในเดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ หนึ่ง เพื่อนำผลผลิตที่มีจำนวนมากในพื้นที่มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ สอง เพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้าโดยการผ่านการแปรรูป สาม เพื่อหารายได้จากการดำเนินธุรกิจค่ะ ในการดำเนินธุรกิจนะคะ ด้านการตลาด ลักษณะของสินค้าเป็นสินค้าที่มีความแปลกใหม่ มีรูปลักษณ์สวยงาม น่ารับประทาน มีเอกลักษณ์ความเป็นไทย และมีความเป็นทุเรียนสูง ขนาดของตลาดนะคะ ตลาดมีขนาดใหญ่ เนื่องจากเป็นสินค้าที่รับประทานได้ตลอดเวลา รับประทานได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ
ด้านกระบวนการผลิตนะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตได้มาตรฐานสะอาดถูกหลักอนามัย ทุเรียนกวนนะครับ สามารถผลิตได้ทั้งปี และเก็บไว้ได้นาน ส่วนวัตถุดิบอื่นๆสามารถหาซื้อได้ทั้งปีครับ มีพนักงานที่มีทักษะในการผลิต เนื่องจากเป็นผู้คิดค้นสูตรในการทำลูกชุบทุเรียนขึ้นมาเอง และมีครูผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษา และสินค้าของเรานะครับ ไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชน
ด้านการเงินนะคะ ธุรกิจมีที่ปรึกษาด้านการลงทุน สามารถลดต้นทุนการผลิตจากวัตถุดิบและบรรจุภัณฑ์ได้ ระยะเวลาการคืนทุนไม่เกิน หนึ่ง ปีค่ะ
วิเคราะห์สภาพแวดล้อมทางธุรกิจนะครับ จุดแข็งคือสินค้ามีเอกลักษณ์ความเป็นไทยสูง วัตถุดิบที่ใช้มีคุณภาพ สดสะอาด สินค้ามีบรรจุภัณฑ์ที่สวยงาม สะดวกสบาย มีช่องทางในการจัดจำหน่ายมากกว่าหนึ่งช่องทาง พนักงานมีความเชี่ยวชาญในตัวผลิตภัณฑ์ สามารถให้ข้อมูลกับลูกค้าได้ มีการใช้ digital marketing ในการประชาสัมพันธ์สินค้า เจ้าของกิจการเป็นผู้ดูแลกิจการเองทั้งหมด จึงสามารถควบคุมคุณภาพของสินค้าได้ จุดอ่อนนะครับ การผลิตสินค้ามีจำนวนน้อย เนื่องจากมีพนักงานเพียงแค่สามคน และตราของสินค้าก็ยังไม่เป็นที่รู้จักของผู้บริโภคมากพอครับ โอกาสนะครับ ในปัจจุบันผู้บริโภคชื่นชอบในการถ่ายภาพอาหารลงสื่อโซเชียลมีเดีย ซึ่งถือว่าเป็นการโฆษณาให้กับแบรนด์ไปในตัว ค่านิยมของคนจีนในปัจจุบันชอบทานทุเรียน หรือผลิตภัณฑ์แปรรูปจากทุเรียน เกษตรกรในพื้นที่มีหลายเจ้าทำให้มีวัตถุดิบตลอดปี รัฐบาลมีนโยบายในการส่งเสริมธุรกิจ เอส เอ็ม อี จึงเป็นโอกาสที่จะขยายการผลิตได้ ส่วนภัยคุกคามนะครับ สินค้าเลียนแบบได้ง่าย อาจจะทำให้มีคู่แข่งเข้ามาตลาดได้ง่าย มีสินค้าทดแทนหลายชนิด เช่น ขนมไทยชนิดอื่นๆ ขนมเค้ก ขนมปัง ขนมขบเคี้ยว เป็นต้น
ปัจจัยที่นำไปสู่ความสำเร็จนะคะเราเรารับฟังเสียงจากลูกค้า เราทำธุรกิจให้เกิดความยั่งยืนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ธุรกิจของเรายึดมั่นตามหลักจริยธรรมทางธุรกิจ มีความซื่อสัตย์ความยุติธรรม ความโปร่งใสให้แก่ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในธุรกิจค่ะ
โครงสร้างองค์กร ผู้จัดการ ปรียา ทำหน้าที่กำหนดนโยบาย รองผู้จัดการ ปรียาภรณ์ ทำหน้าที่ช่วยงานผู้จัดการ ฝ่ายการเงินและบัญชี ปรียา ทำหน้าที่ตรวจสอบเอกสารทางการเงินและจดบันทึกรายวัน ฝ่ายการตลาดและการขาย ปรียาภรณ์ ทำหน้าที่ปฏิบัติการขายและออกแบบกลยุทธ์ทางการตลาด ฝ่ายจัดซื้อและผลิต กิติคุณ ทำหน้าที่ซื้อวัตถุดิบและผลิตสินค้าตามที่ได้รับมอบหมายค่ะ
การกำหนดตำแหน่งผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ จะเน้นไปทางด้านความแปลกใหม่ และเอกลักษณ์ความเป็นไทยมาก แล้วก็ด้านส่วนผสมของทุเรียนอย่างมาก ซึ่งสองจุดนี้จะเป็นจุดขายของธุรกิจของเรา
กลุ่มเป้าหมายนะคะ กลุ่มเป้าหมายหลักได้แก่ประชาชนชาวไทยและชาวจีนเพศหญิงอายุประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ ปี ที่ชื่นชอบในการรับประทานของหวานแบบไทยๆ และชื่นชอบทุเรียน กลุ่มเป้าหมายรองนะคะ ได้แก่ผู้ที่ชื่นชอบการถ่ายรูปอาหารลงโซเชียลมีเดีย และผู้ที่ต้องการนำลูกชุบทุเรียนไปเพื่อจัดเลี้ยงหรือจัดเป็นอาหารว่างในการประชุมหรือการสัมมนาค่ะ กระบวนการผลิตนะคะ เราจะมีทั้งหมด สี่ กระบวนการ หนึ่ง การกวนทุเรียนคือนำทุเรียนน้ำตาลมากวนเข้าด้วยกัน สอง การกวนถั่วคือนำถั่วน้ำตาลกะทิกวนเข้าด้วยกัน สาม การปั้นและตกแต่งนะคะ คือนำทุเรียนมาเป็นไส้ ห่อด้วยถั่วแล้วปั้นให้เป็นรูปทุเรียน กระบวนการที่สี่นะคะ คือการนำรูปที่ปั้นแล้วมาชุบวุ้นค่ะ ประมาณการรายรับและรายจ่ายในการประกอบการนะคะ เราจะขายหน่วยละ เก้าสิบเก้า บาท เดือนมกราเราขาย หนึ่งร้อย กล่อง กุมภาพันธ์หนึ่งร้อยยี่สิบ กล่อง มีนา หนึ่งร้อยห้าสิบ กล่อง เมษา สองร้อย กล่อง พฤษภา สองร้อยห้าสิบ กล่อง เดือนมกราเราจะขายได้ทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อย บาท กุมภาพันธ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ บาท มีนา หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาท เมษา หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท พฤษภา สองหมื่ หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท รายจ่ายนะคะ เงินเดือนเดือนละ เจ็ดพัน บาท ชำระหนี้สินเดือนละ สองพัน บาท รายจ่ายต่อเดือนเดือนละ เก้าพัน บาทค่ะ กำไรสุทธินะคะ เดือนมกราเราจะเหลือ เก้าร้อย บาท กุมภา สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาท มีนา ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท เมษา หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท พฤษภา หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ งบกำไรขาดทุนนะคะ ทั้งหมดเราจะขายสินค้าได้ แปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท หักต้นทุน สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาท กำไรข้างต้นนะคะ คือ ห้าหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท หักค่าใช้จ่ายดำเนินงานนะคะ เงินเดือน สามหมื่นห้าพัน บาท ชำระหนี้ หนึ่งหมื่น บาท กำไรสุทธิเหลือ เจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทค่ะ งบแสดงฐานะการเงินนะคะ สินทรัพย์เงินสด หนึ่งหมื่น บาท หักค่าวัสดุอุปกรณ์ ห้าพัน บาท รวมสินทรัพย์ทั้งสิ้น ห้าพัน บาท หนี้สินและส่วนของเจ้าของ เงินกู้ยืม หนึ่งหมื่น บาท บวกกำไรสุทธิ เจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท รวมหนี้สินและส่วนของเจ้าของ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทค่ะ
วิเคราะห์จุดคุ้มทุน ทุน เก้าพัน บาท ราคาขายต่อกล่อง เก้าสิบเก้า บาท ราคาต้นทุน สามสิบห้า บาท เพราะฉะนั้นจุดคุ้มทุนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด กล่องต่อเดือนค่ะ ระยะเวลาคืนทุน ทุน หนึ่งหมื่น บาท กำไรต่อเดือน เก้าร้อย บวก สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาท บวก ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท บวก สามร้อยเจ็ดสิบ บาท ฉะนั้นระยะเวลาคืนทุนเท่ากับ สาม เดือนกับอีกหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
จริยธรรมทางธุรกิจมีความซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคในเรื่องคุณภาพและราคาต่อลูกค้า ให้ความร่วมมือในการแข่งขัน ซื่อตรงกับคู่แข่งขัน ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพและส่งมอบให้กับลูกค้า มุ่งมั่นที่จะส่งออกลูกชุบทุเรียนไปประเทศจีนด้วยความซื่อตรง เมื่อครบกำหนดชำระหนี้ จะชำระหนี้ให้ครบ และตรงต่อเวลา มีความเที่ยงธรรมและปฏิบัติต่อพนักงานทุกคนอย่างเท่าเทียม ช่วยเหลือชุมชนในการซื้อผลผลิตด้วยราคาที่เป็นธรรมจากเกษตรกร นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินธุรกิจ ไม่เอารัดเอาเปรียบผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในธุรกิจ แผนฉุกเฉินและแผนบริหารความเสี่ยงนะครับ ส่วนที่หนึ่งยอดขายสินค้าลดลงไม่เป็นไปตามเป้าที่วางไว้ จัดรายการส่งเสริมการขายเพื่อกระตุ้นยอดขาย สำรวจพฤติกรรมผู้บริโภคเพื่อหาความต้องการ และอาจเพิ่มสูตรใหม่หรือผลิตภัณฑ์ใหม่ แผนที่สองนะครับ แผนในอนาคตสร้างความเชื่อใจให้กับลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าเกิดความจงรักภักดีต่อแบรนด์ ส่วนที่สามนะครับ การเข้ามาของคู่แข่งรายใหม่ เพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่าย เช่น การฝากขาย การขายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์เป็นต้น การหาคู่ค้าในการจัดจำหน่ายสินค้าในประเทศจีนครับ
วิทยาลัยการอาชีพท่าแซะขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ